แมวเหมียวเด็กน้อยเด็กวัด แม่บุญหลาย แม่บุญหลายทรัพย์ทวีบุญชิดบุญชัย บุญส่ง บุญทวีบุญชูบุญชอบ บุญทวีโชคบุญทวีชัย น้องเงินน้องทอง ไพโรจน์ไพโรจน์ บุญทอง ทองทวีชัยทองทวีโชคทองทวีทรัพย์ ศรีนิน ใครเดินมาทางโน้นอีก ทองขาว ทองขาว เหมียวเหมียวมารอรับหลวงปู่กัน สมาชิกใหม่ นอนบนหลังคายังไม่ลงมาเหรอครับ นอนอยู่บนหลังคายังไม่ลงมากันเหรอ ในวันนี้ไก่ไปไหนหมดอะไก่เงียบเลย ไก่เงียบเลยเมื่อคืนฝนตก เมื่อคืนฝนตกเหมียวเหมียวไก่ไก่ หลบฝนหลบภัย นอนกันอยู่อย่างสบาย เจ็บป่วยเจ็บไข้เจ็บไอคอกคอกแคกแคกอากาศเปลี่ยน ทั้งน้องเหมียวทั้ง พระผู้ดูแล เป็นไข้เป็นไอกันหมดครับ เป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของ ธรรมดานะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา ถ้าเรารักษาได้ดูแลตัวเองดีดูแลสุขภาพกันดี ก็ ยืด อายุสังขารไปได้อีก แต่ถ้าดูแลไม่ดีก็ เป็นไปตาม วาระแห่งสังขารนั้นๆ เหมียวเหมียววัดปงชัยอยู่กับธรรมชาติ ชนบทป่าเขาลำเนาไพร สวนป่าสวนไร่ ห่างไกลชุมชนห่างไกล ตัวเมือง จะไปจะมาก็ ลำบาก ก็อยู่กันแบบธรรมชาติไปเนาะ ชีวิตเราก็เกิดมาจากธรรมชาติก็อยู่กับธรรมชาติไป ก็ขอนำภาพความสุขของน้องเหมียว ที่เรารับหลวงปู่กันอยู่ตรงนี้และขออนุโมทนาขอบคุณกับ สาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรที่ส่งอาหาร และยาเวชภัณฑ์ต่างๆมา ให้ทั้งเหมียวและถวายทั้งพระ เพราะพระก็ดูแลน้องเหมียวถ้าพระเจ็บป่วย พระเจ็บป่วยน้องเหมียวก็พลอยอดไปด้วย พระเอาบิณฑบาตไม่ได้น้องเหมียวก็ ไม่มีอาหารสดจาก การบิณฑบาตได้กิน ก็เป็นเรื่องของธรรมดานะ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอน เกิดแก่เจ็บตาย ขอนำภาพนี้ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ขอความสุขจงมีแด่ทุกท่าน ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ